สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับครั้งแรกของผมเลยนะครับวันนี้ก็มาเรียนวิชากับน้องปอนนะครับผมนี่น้องปอน28
ไม่ต้องเรียนวิชาเลยพี่วิชาพี่ก็แก่งกล้าเหมือนกันแหม
อันนี้ใครเอ่ยอันนี้ใครเอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มา ลองดูเปลี่ยนสถานที่ดูนะว่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามชมกัน
ครับผมแล้ววันนี้มาพร้อมกับอะไรนะ หัวจิกนะครับตัวใหม่ของน้องปอนนะครับของค่าย 28นะครับนี่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันชื่ออะไรนะครับหัวโจก
ครับผม หัวโจก รุ่นหัวโจก
หัวโจก
หัวโจกก็จะมีขนาด10 กรัมกับ3 กรัมครับ ตัวนี้จะเป็น10 กรัมครับทำมาไว้สำหรับน้ำเช้า นะแล้วประกบกับตัวเบ็ดของ คอบบ้านะครับ ฟิลลิ่งคอบบ้า ตัวนี้
ครับผม กลางบ่อขึ้นเลย หัวน้ำข้นลึกเลยนะ อุ้ยใกล้ๆเลย วัดพร้อมกันเลยนะเหลือผมคนเดียวเนี่ย
มันตัวเดียวกันด้วย
เขารอดกันแล้วนะครับเหลือผมคนเดียวเนี่ย เฮ้ย โอ้ยปลาโคตรใหญ่เลยอะ ปลาไซส์ดีมากนะครับ กินใกล้นะ กินใกล้แต่แปลกนะหย่อนตีใกล้ๆไม่กิน
ต้องไปเรียกมันมา
ต้องไปเรียกมันมาต้องให้มันตามนะ
ได้ป่ะ
นี่ไง อืม
เข่ากูสัตว์ไฟช็อต
ช็อตเลยเหรอ
นะครับคอบบ้า
เฮ้ยปลายางเขาบ้าครับ แน่นอนครับผมงานเก็บครับผม
คอบบ้า 2.5 ครับ
เรียบร้อยสีเดิมนะครับสีน้ำเงิน หาตัวแรกอยู่เนี่ย เออยังไม่โดนเลย โดนกระแทกไปสองที โดนหัวบ่อตั้งเลย โดนตบอะแบบตบอะมันไม่ดูดอะ แล้วโดนตรงนี้อีกทีนึงโดนอีกทีนึงวัดไม่อยู่ ตึงแล้วนะวัดไม่อยู่ ไอ้ยะ นี่ไงล่ะ ลูกอมปีศาจครับผม ลูกอมปีศาจ <laughs> ตึงเปี้ย โดนแล้วนะครับลูกอมปีศาจ เจอแล้วทีนี้ เคาะ สวนเลย ช็อค16ด้วยเฮียเอ้ยนะจิ๋ว ขอบคุณครับเรียบร้อยครับผมลูกอมปีศาจ เพิ่งทำมาอีกเม็ดหนึ่ง <laughs> ก็ทำมาลองนี่ไง เดี๋ยวจัดให้บล็อกมาส่งแล้ว ลูกอมปีศาจครับผมกับบอ หนองจอก เอาหน่อยเอาหน่อย โดนเลยครับ เงาคิงไว้ไอ้ เมื่อกี้โดนไปตัวครับแล้วก็ ตัวเบ็ดงางนี่ตัว ลูกอมปีศาจมาลั่นที่หนองจอก พันอยู่ไอ้ ปลายปากด้วยวะ อ๋อโดนของนะโทษทีครับโทษทีครับ นะก่อนเลยครับโทษนะครับโทษนะครับ โทษนะครับ นี่ครับผมลูกปีศาจ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองที่ได้ตัว กัดหลายที่มากเพิ่งได้สองตัว หากันต่อ โดนอีกตัวแล้วนะนะจิ๋วลูกอมอ่ะ โดนอีกตัวแล้วนะ
ได้แล้วเหรอ
ได้สองตัวแล้วเฮ้ยตัวที่ก่อนที่ผมเดินไปเอากล้องแม่งตัวเบ็ดแม่งง้างลืมคลายเบรก ใส่ผู้เหรอ ผมยังไม่ลองเลยแบบใส่ผู้ มาอีกแล้วครับผมลูกอมปีศาจ
นี่ ถ้าโดนขนาดนี้นะช้อนเองดีกว่ามั้ง
ฮะ เฮ้ยบ้าเพิ่งมาโดนงานเก็บเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
โอ้สายสวยที่หายเลย ขอบคุณครับไอ้
พี่ก็หลุด
มาอีกตัวนึงแล้วครับผมลูกอมปีศาจ นี่ครับผมมิดคอไปเลย นี่ครับ หูรูดลูกอมปีศาจ หกแล้วเนี่ย ไม่หลุดก็เจ็บ
เก็บไปใช้คนเดียวเลย
ไม่ต้องขายเก็บไปใช้เองดีกว่านะ
เก็บไว้แล้ว
ไม่ต้องทำสีด้วย
เก็บไว้เถอะเก็บไว้ใช้เถอะ
<laughs> มิดคอเลยอ่ะ
เช้าร้องอย่างเลยมันแดกกันเลย อมหน่อย
หลอนเลยวะเนี่ย
แดก
ตอนเช้ามันกินของข้าวอยู่ไง มันยังไม่อิ่มข้าวไงพอมันอิ่มข้าวปุ๊บเสร็จหาลูกอมกินเลย สีดิบยังแดกอ่ะนะจิ๋ว
หน้าบ่อปลาเด็กเบาคนเดียวเว้ย
ขอบคุณครับ มาแล้วครับผมลูกอมปีศาจอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาเรื่อง ไอ้ ลูกอมปีศาจ <laughs> นะจิ๋วนะจิ๋ว ลูกอมปีศาจ <laughs> ลมเบาๆอย่างเงี้ยเล่นเหยื่อง่ายๆหน่อยอย่างเงี้ย เนาะประมาณนี้กำลังสวยเลยลม โดนแล้วครับผมลูกอมปีศาจ อะ อะไร
ผมใช่ไหม
<laughs> คือเขี่ยตรงไหนวะไอ้โถเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอสับเป็นปลั๊กเลยโถ
มาสอนเรานี่แอคคนละอย่างนะ
สายตัวแล้วครับ ลูกอมปีศาจนะครับ นี่คันหมานไงไอ้ขายคืนเถอะ ขายคืนเถอะขอร้อง 12,000
ขายคืน 14,000
พูดอย่างนี้เดี๋ยวไปบล็อกเฟซก่อนแป๊บนึงนะ
เขาบอกพี่น้องก่อน
เออ
พี่ไม่จริงใจว่ะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่พี่เกียร์
เขี่ยที่ไหนขอกระแทกเลย
แค่อะไรถามพี่ติ๋วเด็ก
กระแทกจริง
มันคอด้วยเหรอผมเห็นยกอยู่นะ
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ของผม พันผม
จ้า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  นี่ความเป็นแหขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ปลาเป็นแผลยังเลี้ยวมากัด
เออยังเลี้ยวมากัดเลย
นะปอน ปลาเป็นแผลยังเลี้ยวมากัด
ครับ
ถ้าพฤหัสหน้าไม่ได้นี่นะ ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะเหยื่อตัวนี้นะ
<laughs> เฮ้ยอมคอลงคอไปเลยอะฮะ
ตัวนี้กูเอา
เฮ้ยรอสำเร็จดีกว่าสำเร็จกินดีกว่า ตัวที่10ครับผมวันนี้ขึ้นหลัก10แน่นอน
หลอกมาเชือดเจอเขาเชือดกลับ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โหถ้าเปลี่ยนมือได้ให้ตกไปแล้วเนี่ย ตัวที่10ครับผมมาแล้ว ให้น้าจิ๋วลองลูกอมนะครับ ลูกอมปีศาจก็แดงนะครับงานดิบ กับบอหนองจอกนะครับวันนี้ กระแทกไปเลยโอ้โหหลุดเฉย นี่ครับผม งานดิบ โอ้ งานดิบก็แดกกับบอหนองจอก ดูหน้าคนมือนิ่มหน่อยไอ้เหี้ย
อะไรล่ะอันนั้นมันสีเขียวเขียวไง
น้องปอนดูนะครับผมกินแอคเลยนะปอนกินแอคเลยนะ
แอคคุย
แอคคุย
จำไม่ได้ ไง <laughs> อย่าถาม
ไม่ จำไม่ได้
เมื่อเช้าก็จำไม่ได้
แอคตัว อะไรนะ
แอคกับตัว
ปลาตัวแอคตัว
เมื่อเช้าก็จำไม่ได้
แล้วคนเนี้ยเป็นไงครับผมว่าวุ่นเลยได้ข่าว
มาวุ่นอะไร8ตัวแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคใครน้ำเช้าใครเขาตกการไหน
ตัวเองน้ำเช้าเก็บก็3นะ
โอเคโอเคโอเคให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่าน
แต่แค่ไม่มีอะไร แต่แค่ไม่มีลูกอมปีศาจเฉยๆวันนี้มันกินลูกอมปีศาจนะครับปลากอยากหน่อย
อ๋อ
มันกินเหยื่อที่เราเขาชอบกินตัวเดียวอ่ะ
มัน กินเหยื่อที่ เจ้าของ คอบบ้าเขายังเขาออกมาโชว์แต่เขาไม่ขายแล้วที
พูดไปพูดไปพูดไป โอเคดูน้องปอนเดือครับผม ขอให้หลุดนะเฮ้ยไม่ใช่ขอให้ได้
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
จบแล้ว
ปอได้แต่ละ
จบแล้ว
เรียบร้อย
ตัว
โอ้จบแล้ว
โอ้โห
มาแล้ว นี่ดูหัวจิก
โอ้จิกครับ
ขอชมหัวจิกหน่อย หัวจิกของ 28นะนี่ครับผม เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ครับวันนี้มา ทำหัว3กับหัว10วันนี้ปลากินหัว5ครับผม <laughs> ลำบากอีกแล้วครับผม
นี่ครับผมหัวสวยๆครับผม โดนอีกแล้วนะครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วลูกอมปีศาจ กับบ่อหนองจอกนะครับผมกับ micro jig ลูกอมปีศาจครับ อุ้ย เชือกขาด
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ครับผมก็เป็นครั้งแรกนะครับบ่อหนองจอกนะครับวันนี้ได้เอา micro jig นะครับตัวนี้นะลูกอมปีศาจนะครับตัวนี้จะเป็นงานดิบอยู่นะครับก็ได้เอามาลองครั้งแรกก็ผ่านกันไปได้ด้วยดีนะก็ มีปลาเข้ามากัดหลายตัว
เยอะเยอะ
เยอะเลยนะครับก็เร็วๆนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับพร้อมจำหน่ายแน่นอนนะครับพร้อมวางจำหน่าย
ไอ ก็จะมีสีมีอะไรเรียบร้อย
มีสีเรียบร้อยมีลายปลานิลด้วย
มีกี่สีพี่เบื้องต้น
มีทั้งหมดเบื้องต้นมีทั้งหมด3สีนะครับแล้วก็กับอีก1ลายคือลายปลานิล ใช่ครับฝากติดตามไว้ด้วยวันนี้ก็จบไปที่10แต้ม
10 แต้มนะ
ใช่
10 ใน 10 สุดยอดนะ
ทั้งคู่แน่นอน ต่างถิ่นขอเช็คอินหน่อย
สุดยอดสุดยอดอันนี้คือลูกอมปีศาจล้วนๆนะ
ลูกอมปีศาจเลย
เพราะว่าเช้าพี่อาร์มได้แค่3 ตัวน้ำ
ได้ 3 ตัวใช่
อย่าย้ำ
เช้า
ใช่
ตอนเช้าอย่าย้ำตอนเช้า
เอ้ยตอนเช้าเจ็บปวด
แต่ถือว่าช่วงเก็บเนี่ยกินดีมากกับลูกอมปีศาจนะคือต้องบอกงี้
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ได้อวยของแต่คือทั้งเวิร์กเนี่ย มันกัดพี่อาร์มอยู่แค่คนเดียวนะครับ
ใช่
คือผมก็มีทั้งกอทั้งยกแต่ก็มีกินบ้างแต่ก็ไม่ถี่เท่าเหยื่อที่เป็น ลูกอมปีศาจเนาะ
ใช่ใช่นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ